วิธีประหยัดแบตเตอรี่ขั้นสุดไปกับ เอส ยี่สิบสอง Series ถ้าจะพูดถึงมือถือตระกูล เอส ยี่สิบสอง Series นะครับ ก็จะเป็นมือถือที่ตระกูลราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ละคนนะครับก็จะมีวิธีถนอมตัวเครื่องนะครับแตกต่างกันไป อย่างในเรื่องของหน้าจอนะครับเราก็จะหากระจกหรือหาฟิล์มกันรอยเนี่ยมาใส่ และอย่างตัวเครื่องเนี่ยเราก็จะหาเคสมาใส่ใช่ไหมครับ แต่อย่างเรื่องของแบตเตอรี่นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะใช้งานถนอมกันไว้มากแค่ไหนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็แนะนำวิธีการตั้งค่า เอส ยี่สิบสอง Series ไปกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra แล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้ถนอมแบตเตอรี่ไปกับ เอส ยี่สิบสอง Series กันเลยครับ หนึ่ง เปิดใช้งาน Dark Mode สำหรับมือถือตระกูล เอส ยี่สิบสอง Series นะครับเขาก็จะใช้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อทางการตลาดของเขานะครับนั่นก็คือ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นั่นเองครับ ถ้าเราเปิดการใช้งาน Dark Mode นะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้าจอส่วนมากมันก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับทุกคน การทำงานตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการลดการปล่อยแสงจากเม็ดพิกเซลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยให้มือถือของเราเนี่ยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับการเปิดการใช้งาน Dark Mode นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถลากแถบ Notification ลงมาได้เลยครับ และเลื่อนถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นคำว่า Dark Mode นะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้เลยครับ โดยอีกวิธีนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ โดยลาก Notification ลงมานะครับ แล้วก็กดเข้าตั้งค่าได้แบบไวๆเลยครับ และก็เข้ามาตรง Display นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า Dark Mode นั่นเองครับ สอง เปิดโหมดประหยัดพลังงานสำหรับโหมดนี้นะครับก็จะเป็นการลดการทำงานของทั้งเครื่องลงนะครับ อย่างเช่นหน้าจอนะครับจากที่การทำงานปกติแล้วเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะลดเหลือ หกสิบ เฮิร์ตซ์และก็ระดับแสงของหน้าจอนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะลดลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับจากที่ใช้งาน ห้าจี เนี่ยเขาก็จะลดลงมาเหลือแค่ สี่จี นั่นเองครับหรือว่าการทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยจากที่ทำงานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้เนี่ยเขาก็จะลดลงมาเหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับสำหรับการตั้งค่าโหมดประหยัดพลังงานนะครับอันนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าได้แบบไวๆเหมือนกันนะครับทุกคนโดยที่ลาก notification เหมือนกันครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเมนูลัดอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆก็สามารถเข้าตรงที่ตั้งค่าได้เลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาที่แบตเตอรี่เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่แบตเตอรี่และ device care นะครับก็จะเห็นคำว่าแบตเตอรี่ตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลยครับ และก็จะมีเมนูตั้งค่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเปิด power saving mode ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามีการปรับ refresh rate หน้าจอนะครับลงเหลือเพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เพียงเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆเปิดเอาไว้นะครับในกรณีที่แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือน้อยหรือในเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์นั่นเองครับ สาม ลดการทำงานของแอปเบื้องหลังสำหรับการปิดการทำงานของแอปเบื้องหลังไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเวลาที่เราล็อกมือถือไปแล้วนะครับแอปเบื้องหลังเนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานไปนะครับทำให้มือถือของเราเนี่ยประหยัดพลังงานไปได้นั่นเองครับ สี่ เปิดการปรับการชาร์จแบตเตอรี่สำหรับการปรับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้ตัวเครื่องเนี่ยเรียนรู้การชาร์จแบตเตอรี่ของเรานะครับเช่นการลดความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่ลงนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ย ร้อนมากจนเกินไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุของการทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีความเสื่อมไวนั่นเองครับสำหรับการตั้งค่านี้นะครับเรายังอยู่ในหน้าของการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับโดยให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่า more battery setting ตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปเลยครับก็จะเห็นคำว่า adaptive battery ตรงนี้นะครับให้กดเปิดได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับโทรศัพท์ของเราก็จะเรียนรู้การชาร์จแบตของเรานะครับแล้วก็จะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ของเราได้นั่นเองครับ ห้า เปิด Protect Battery สำหรับหลายๆคนนะครับคงยังไม่รู้นะครับว่าการชาร์จแบตจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพแบตของเรานะครับแต่ในขณะที่เรากำลังชาร์จแบตเนี่ยก็คงไม่มีใครมานั่งเช็คนะครับว่าแบตของเราเนี่ยชาร์จไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วการเปิดฟีเจอร์ Protect Battery เนี่ยก็จะช่วยตัดการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเมื่อแบตเตอรี่ของเราเนี่ยชาร์จไปจนถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยถนอมแบตเตอรี่ของเราได้นั่นเองครับตรงนี้นะครับเรายังอยู่ในหน้าของ More Battery Setting อยู่นะครับวิธีการเปิด Protect Battery นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับแล้วก็จะเห็นคำว่า Protect Battery นะครับเมื่อเราชาร์จแบตจนถึงระดับที่ แปดสิบห้า แล้วเนี่ยโทรศัพท์จะมีการตัดการชาร์จอัตโนมัตินั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็แนะนำให้เปิดเอาไว้เลยครับ หก ปิด Fast Charge หรือ Super Charging ในเวลาที่เราเร่งรีบนะครับการเปิด Super Fast Charging เนี่ยก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยชาร์จได้เต็มไวนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความร้อนสูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสื่อมไวนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้เร่งรีบหรือว่าชาร์จในเวลากลางคืนเนี่ยก็แนะนำให้ปิดไปนะครับโดยวิธีการปิด Fast Charging กับ Super Fast Charging นะครับอันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในหน้าของ More Battery Setting นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเมนู Charging ตรงนี้นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกปิดไปได้เลยครับ เจ็ด การตั้งค่า Charging ใน Bixby Routine สำหรับการตั้งค่า Bixby Routine นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการทำงานได้อย่างอัตโนมัตินั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำการตั้งค่าสำหรับการชาร์จแบตนั่นเองครับว่าเวลาที่เราชาร์จแบตไปแล้วเนี่ยให้ฟังก์ชันตรงไหนเนี่ยทำงานบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับการตั้งค่า Bixby Routine นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่าเลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงที่คำว่า Advanced Feature ตรงนี้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้เลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่า Bixby Routine ตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้า Bixby Routine ตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม หน้านะครับนั่นก็คือ Discover Add Routine แล้วก็ My Routine นะครับตรงหน้า Discover ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการหาการตั้งค่านะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะได้การตั้งค่าแบบไหนบ้างหรือว่าเราสามารถเลือกการตั้งค่าเพิ่มเติมด้วยตัวเองได้โดยการ Add Routine นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น สอง เมนูนั่นเองครับ ตรง if เนี่ยมันก็คือเงื่อนไขนั่นเองครับ ถ้ามีฟังก์ชันตรงไหนเปิดการใช้งานแล้วเนี่ยจะให้ฟังก์ชันตรงไหนทำงานตามเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยครับ โดยตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้เปิดการใช้งาน Charging นั่นเองครับ โดยกดปุ่มบวกไปได้เลยครับ จากนั้น search คำว่า Charging นะครับ อ่าก็จะเห็นคำว่า charging status ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราชาร์จแบตนะครับเขาก็จะมีมาให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเป็นการชาร์จแบตแบบสายหรือว่าชาร์จแบตแบบ wireless นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบเลยครับ กด Done ไปได้เลยครับ จากนั้นจะเป็นการตั้งค่าทำงานถัดมานั่นเองครับ โดยกดบวกเลยครับ โดยเมนูที่เราแนะนำให้ตั้งค่าหลังจากที่มีการชาร์จแบตแล้วนะครับ นั่นก็คือการเปิด Protect Battery นั่นเองครับ โดยตรงนี้ก็ search คำว่าแบตเตอรี่ไปได้เลยนะครับ อ่าก็จะเห็นคำว่าแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เปิดหรือให้ปิดหลังจากที่มีการชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เปิดเอาไว้เลยครับอ่าเมนูตรงนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่มีการชาร์จแบตแล้วนะครับ เมนู Protect Battery เนี่ยก็จะทำการเปิดนั่นเองครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือ Power Saving นั่นเองครับ search คำว่า Power Saving ไปได้เลยครับ จากนั้นให้กดเปิดแล้วก็กด Done ได้เลยครับ สองเมนูนี้ก็แนะนำให้เปิดเอาไว้เลยนะครับ และสิ่งที่แนะนำให้ปิดขณะที่ชาร์จแบตเลยนะครับ นั่นก็คือ Mobile Data นั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยให้แบตเตอรี่ของเราขณะที่ชาร์จแบตนะครับ เข้าได้ไวกว่าเดิมนั่นเองครับ อ่า แนะนำให้ปิดไปได้เลยครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราชาร์จแบตไปแล้วนะครับ Mobile Data ของเราก็จะถูกปิดไปโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ถัดมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า when routine ends นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าเวลาที่เราถอดสายชาร์จแบตออกไปแล้วนะครับคำสั่งทั้ง สาม อันเนี่ยก็จะทำการ reverse นะครับ อันไหนที่เปิด on ไว้แล้วเนี่ยก็จะทำการ off ไปนะครับ อันไหนที่ทำการ off ไปแล้วนะครับ routine ก็จะทำการ on นั่นเองครับ ก็จะเป็นการ reverse action อีกที หลังจากที่ routine จบไปนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด next ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าชื่อได้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะให้ไอคอนของเราเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็สามารถเลือกรูปไอคอนได้นั่นเองครับ จากนั้นก็กด Done ไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ routines ของเราก็จะเพิ่มมาที่ my routines ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือ charging ตรงนี้นั่นเองครับ ก็ลองเข้าไปเล่นกันได้เลยครับ แปด การตั้งค่า not charging ใน Bixby Routine สำหรับการตั้งค่า Bixby Routine เวลาที่เราไม่ได้ชาร์จแบตแล้วเนี่ยจะให้ฟังก์ชันตรงไหนทำงาน หรือจะให้ฟังก์ชันอันไหนหยุดการทำงานไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับการเพิ่ม Routine not charging นะครับตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าเวลาที่เราถอดสายชาร์จแบตหรือว่าไม่ได้ชาร์จแบตอยู่เนี่ยให้ฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันตรงไหนทำงานบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ if ตรงนี้นะครับก็ให้กดบวกไปได้เลยครับแล้วก็พิมพ์คำว่า charging นะครับ ก็จะเห็นคำว่า charging status ตรงนี้นะครับ จากตอนแรกนะครับที่เราตั้งค่าเป็น charging นะครับ ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็น not charging นะครับ จากนั้นกด Done เลยครับ และสำหรับ then นะครับที่แนะนำเลยนั่นก็คือ Wi-Fi นั่นเองครับ ก็ search หา Wi-Fi ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้เปิดอัตโนมัติไปได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนะนำการเปิดบลูทูธเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ search คำว่าบลูทูธไปได้เลยครับ ที่แนะนำให้เปิด สอง สัญญาณอัตโนมัตินี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะได้หาสัญญาณ Wi-Fi ใช้โดยอัตโนมัตินะครับ และสำหรับบลูทูธนะครับที่แนะนำให้เปิดเอาไว้เลยเนี่ย เพราะว่าในกรณีที่ตัวเครื่องของเราสูญหายเนี่ยเขาก็จะใช้สัญญาณบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้เปิดเอาไว้เลยครับ เก้า การตั้งค่า at work ใน Bixby Routine สำหรับการตั้งค่า Bixby Routine at work นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าที่ให้ Bixby Routine เนี่ยเขาได้ทำงานอย่างอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราถึงสถานที่ที่ทำงานหรือว่าสถานที่ที่เราตั้งค่าเอาไว้เนี่ยให้ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตรงไหนหยุดการทำงานหรือว่าทำงานตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับการเพิ่ม Routine at work ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับ if ตรงนี้ก็กดเพิ่มได้เลยครับ และกด place ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลือกเป็นสถานที่ได้นะครับ ว่าเราจะเลือกที่ไหนบ้าง ตรงนี้เนี่ยโฟนก็อยู่ที่ทำงานพอดีนะครับ ก็เลือกเป็น my current location ได้เลยครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องได้ทำการ detect แล้วนะครับ ว่าตำแหน่งที่ตั้งของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าให้เขาเนี่ย detect ตั้งแต่รัศมีกี่เมตรขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรัศมีที่แคบที่สุดนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเองครับสมมุติว่าเราตั้งค่าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ก็กด done ไปได้เลยครับอ่าตรง if นี่นะครับเราก็ได้สถานที่มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับฟังก์ชันที่แนะนำหลังจากที่เรามาถึงสถานที่ที่เราต้องการแล้วเนี่ยนั่นก็คือการตั้งค่าเสียงนั่นเองครับ เวลาที่เราถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็คงอยากจะให้ปรับเสียงโทรศัพท์ของเราเนี่ยเงียบไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันครับ โดยเข้ามาที่ Sound แล้วก็ Volume นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกเป็น mute ได้เลยครับ และตรงนี้ก็กด done ไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เวลาที่เราถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยเครื่องของเราก็จะทำการ mute โดยอัตโนมัติแล้วครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการเปิด Wi-Fi นั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกเมนู Wi-Fi ได้เลยครับ ก็ให้กดเปิดได้เลยครับ อ่าตรงนี้ Wi-Fi ก็จะทำการเปิดอัตโนมัติแล้วนะครับ ถัดมาที่แนะนำให้เปิดเลยนั่นก็คือ Power Saving Mode นั่นเองครับ ก็จะเป็นในกรณีที่เวลาที่เราเข้ามาที่ทำงานแล้วก็คงไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เปิดเอาไว้เลยครับ ถัดมานะครับ เวลาที่เราเข้ามาที่ทำงานแล้วเนี่ยก็คงไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนใดๆรบกวนนะครับ ก็แนะนำให้เปิดโหมด Do Not Disturb ไปได้เลยครับ ก็จะเห็นคำว่า do not disturb ตรงนี้นะครับ ก็ให้กดเปิดไปได้เลยครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือการปิด Mobile Data นั่นเองครับ เพราะว่าเรามาถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยเราก็คงจะใช้ Wi-Fi ของที่ทำงานเป็นหลักนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้ปิดไปเลยครับ อ่าและเวลาที่เรามาถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็คงจะชาร์จแบตที่ทำงานกันใช่ไหมครับทุกคน ก็แนะนำให้เปิด Protect Battery ไปได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ยก็กดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า Protect Battery นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อชาร์จแบตเตอรี่จนถึงระดับที่ แปดสิบห้า แล้วเนี่ย ก็จะมีการตัดการชาร์จแบตอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไปได้เลยครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือก reverse action ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ให้กด next ไปได้เลยครับ และก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งสี ตั้งชื่อ แล้วก็ตั้งรูปไอคอนเหมือนเดิมได้เลยครับ จากนั้นก็กด done ได้เลยครับ routine ของเรานะครับก็จะถูกเพิ่มมาใน My Routine ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตั้งค่าตามกันได้เลยครับ วิธีที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าเพื่อถนอมแบตเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการถนอมแบตอื่นๆนะครับฟิลก็ได้รวบรวมแล้วก็แนะนำเอาไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้ก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นเลยครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ